สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเธอกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่ค่ะ เข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ payliyon ซินแสวัยรุ่นค่ะ เอาละหมอบิวก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ และวันนี้เรามา pick a stone นะ เดี๋ยวเรามาเลือกหินจากหินที่อยู่ในขวดนี้ค่ะ ว่าข่าวดีฟ้าประทานที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 6 เดือนนับจากนี้เรามาดูกันว่าข่าวดีนะคะ เรื่องราวดีๆ อะไรบ้างที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณในอีก 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่เปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ การทำนายนะคะเป็นพลังงานรวมไม่ได้จำเพาะดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ อยากให้เข้ามาฟังเพื่อเป็นบันเทิงแล้วก็รับพลังงานบวก และสำหรับใครที่ตรงก็ถือว่าได้ดูดวงส่วนตัวฟรีกันไปเลย และหินที่เป็นตัวแทนกองนะคะ หินในขวดนี้นะคะ ขวดแรกก็คือ Rose Quartz ค่ะ ขวดที่2นะคะก็คือกอง2นะคะ Obsidian ค่ะ แล้วก็กองที่3ก็คือ Red Jasper นะคะ ชอบ Rose Quartz ฟังคำทำนายจากกองที่1 ชอบหิน Obsidian ฟังคำทำนายจากกองที่2 ชอบหินนะคะ Red Jasper ก็ฟังคำทำนายจากกองที่3ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวหมอเบลก็ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสเลือกก่อนเนาะทำสมาธิใช้จิตวิญญาณดึงดูดอะไรกันเรียบร้อยก่อนปล่อยเวลาว่างๆค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเธอทั้งหลายที่เลือก Rose Quartz นะ ซึ่งเป็นหินซึ่งเป็นตัวแทนของกองที่1นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันอีกนิดนึงRose Quartz นะจ๊ะ โอ้ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายแบบดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะ อยากให้เพื่อนๆเข้ามาฟังเพื่อเป็น guideline แล้วก็รับพลังงานบวกสำหรับคลิปนี้นะ แต่สำหรับท่านไหนที่คำพยากรณ์คำทำนายออกมาตรง ก็ถือว่าได้ดูดวงส่วนตัวฟรีกันไปเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้ใช้ไพ่ยิปซี เราใช้ไพ่ภาพพยากรณ์นะคะ ชื่อชุดไพ่นะคะทำดีสมหวังของอาจารย์สมบูรณ์สุขนะจ๊ะ เป็นไพ่ภาพพยากรณ์ โอเคเรามาดูกันนะ Let's get started Let's get started มีข้อความอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหิน Rose Quartz ค่ะ ข่าวดีฟ้าประทาน ข่าวดีฟ้าประทาน ภายใน 6 เดือนนี้ของคุณ ข่าวดีฟ้าประทานภายใน 6 เดือนนี้ของคุณ ใบแรกมาแล้วโอ้ เป็นไพ่พระพุทธรูปนะคะ ตามมาด้วย ไพ่แห่งความสำเร็จเหมือนคนที่สำเร็จปริญญานะคะอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวตั้งตรงนี้ ไพ่ต่อยมวยไพ่ชกมวย โอ้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยได้ไพ่พระพิฆเนศแล้วโอ้ไพ่ดีนะโอ้ ผลบุญผลทานที่เคยทำความดีที่เคยทำนะคะจะส่งผลกับชีวิตคุณโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวอยู่ก็สามารถที่จะคลี่คลายไปได้โอเคนะแบบนี้ค่ะเรื่องราวโอกาสดีๆสิ่งดีๆสิ่งดีโชคดีที่เป็นฟ้าประทานสำหรับเพื่อนๆที่เลือกนะคะเธอที่เลือกกองที่1เนี่ยก็ต้องบอกว่า ความดีที่คุณทำเอาไว้จะส่งผลกับคุณภายใน6เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความดีที่คุณสร้างบารมีทานมาธรรมทานมาอะไรต่างๆที่เป็นทานบารมีเป็นบุญกุศลที่คุณเคยทำไว้เนี่ยก็จะส่งผลเป็นพิเศษนะคะเรียกว่าฟ้าประทานมาให้เป็นพิเศษใน6เดือนนับตั้งแต่คุณเปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ในส่วนของกฎแห่งกรรมค่ะกฎแห่งกรรมกรรมคือการทำอะไรและจะได้รับผลของกรรมหว่านพืชเช่นใดก็ได้ผลเช่นนั้นก็เหมือนกันนะคะความพยายามที่เคยทุ่มเทมาก็จะได้รับผลที่ดีเกิดขึ้นบ้างแล้วนะคะใช้คำว่าบ้างแล้วใน6เดือนนี้ทำไมถึงใช้คำว่าบ้างแล้วเพราะว่าไพ่ต่อสู้ตรงนี้ยังมีอยู่มันก็มีบางอย่างอะค่ะที่คุณได้ไม่ทั้งหมดได้บางอย่างบางอย่างคุณก็ยังต้องต่อสู้ต่อไป แต่ว่าสิ่งพิเศษที่เป็นฟ้าประทานให้คุณคือกำลังใจพิเศษปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆในระหว่างการเดินทางภายใน6เดือนเนี้ยคุณจะได้รับกระหยุมกระหยิมกระหยุมกระหยิมตลอดเลยนะคะใครก็ตามที่มาดูกองที่1กำลังไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจคุณจะได้รับทางออกนะคะได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้ามาช่วยดูแลเยียวยาคุณในช่วงนี้เป็นพิเศษเลยนะคะช่วงนี้ค่ะถ้าอยากจะให้ตัวคุณนี้ต่อบุญต่อกุศลหรือเพิ่มพูนกำลังของอริยทรัพย์นะคะให้ปรากฏผลต่อคุณชัดเจนยิ่งขึ้นให้เน้นการทำบุญทำทานหรือช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือแมวช่วยเหลือหมาช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนพิการต่างๆนานาอย่างเงี้ยก็จะรีบหนุนบุญหนุนกุศลของคุณคือผลบุญผลกุศลมันรอสมทบอยู่แล้วแต่ถ้าคุณสร้างเพิ่มเข้าไปอีกก็อาจจะได้ใช้รวดเร็วขึ้นภายใน6เดือนนี้นะคะจับตาดูดีๆกับความพยายามความเพียรสั่งสมประสบการณ์ในชีวิตต่างๆที่คุณเคยผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมาจะทำให้ออกดอกออกผลเป็นผลผลิตที่ดีนะคะก่อเกิดเป็นความสำเร็จเช่นสำเร็จในงานได้รับคำชื่นชมเรียนหนังสือมาก็จะได้สำเร็จตามเป้านะคะสามารถรับปริญญาประกาศนียบัตรใบ certificate ต่างๆได้นะคะที่ลงทุนไว้ก็จะได้รับผลกำไรที่สามารถที่จะเป็นที่พอใจของคุณได้นะคะ เรียกว่าถึงแม้ว่าจะโชคไม่ได้แบบเป็นโชคดีฟ้าประทานที่แบบเปลี่ยนชีวิตแบบพลิกอะไรขนาดนั้นเป็นมหาเศรษฐีอะไรขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่ารับรองเลยว่าคุณจะต้องพูดว่าโอ้โหนี่แหละนี่แหละ ที่เราได้อุตส่าห์ตั้งใจทำความดีไว้มันให้ผลแบบนี้นี่เองนี่แหละนี่แหละที่เราได้ตั้งใจเอาไว้มันให้ผลแบบนี้นี่เองนะคะ ก็เรียกว่าชุดนี้นะคะชุดสิ่งดีๆที่ฟ้าประทานจะให้คุณเนี่ยเป็นชุดที่ตอกย้ำเส้นทาง ปาฏิหาริย์ของคุณให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะคะคือจักรวาลจะจัดสรรสถานการณ์ ให้คุณให้รู้ว่าถ้าทำบุญต้องได้รับผลบุญถ้า เพียรพยายามสร้างความสำเร็จต้องได้รับความสำเร็จเขาจะไม่ให้คุณลดละความศรัทธาที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลดละความศรัทธาที่มีต่อกฎจักรวาลลดละความศรัทธาที่มีของกฎแห่งกรรมคุณจะสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้เป็นพิเศษด้วยถ้าพูดถึงเรื่องของถูกดึงดูดไปเรื่องอะไรเนี่ยก็ทำนายได้ว่าคุณจะดึงดูดไปให้สนใจเรื่องของศาสนาเรื่องของกฎจักรวาลเรื่องของกฎแห่งกรรมต่างๆด้วยในระยะนี้คุณอาจจะสนใจฟังธรรมะเป็นพิเศษนะคะคุณอาจจะสนใจบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษก็ได้คืออะไรที่เป็นมูเตลูมูแล้วเฮงมูแล้วปังเนี่ยช่วงนี้คือใช่คุณมากนะคะภายใน6เดือนเนี่ยมูแล้วเฮงมูแล้วปังสวดแล้วได้สวดแล้วดีขึ้นสวดมนต์แล้วดีขึ้นฟังธรรมะแล้วดีขึ้นทำบุญแล้วดีอะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้เลยนะคะคือไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็คือได้ปุ้งมันเกิดจากการทำของคุณก่อนทำบุญแล้วได้บุญ สร้างความพยายามแล้วได้ความสำเร็จ ไอ้โรคภัยอันนี้โรคภัยที่เจ็บกายไม่สบายอะไรอยู่เนี่ยก็สามารถรักษาหายได้หรือทุเลาเบาบางหรือหายขาดไปได้ในที่สุดนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการต้องดูแลตัวเองหรืออะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งปาฏิหาริย์ดีๆนะคะเป็นโชคดีฟ้าประทานข่าวดีฟ้าประทานที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณรับไม่รับคะถ้ารับกล่าวคำสาธุสาธุสาธุดังๆนะอย่าลืมนะแล้วก็มาคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ด้วยนะคะถ้าใครที่ ได้ผลตามนี้คำพยากรณ์จริงเกิดขึ้นกับชีวิตคุณจริงๆก็รบกวนค่อยมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับวันนี้เธอบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเธอที่เลือกกองที่2หรือเลือกหินที่อยู่ในขวดนี้ก็คือหิน obsidian นะคะเดี๋ยวให้ชม สิ่งที่อยู่ในขวดก็คือเป็นหิน obsidian นะนะคะตั้งไว้ตรงนี้จากชาว obsidian ทั้งหลายนะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราใช้ไม่ได้ใช้ไพ่ยิปซีเราใช้ไพ่ภาพพยากรณ์ชื่อชุดทำดีสมหวังของอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะนะเป็นไพ่ภาพพยากรณ์มาใช้ในคำออกคำทำนายนะคะว่านับตั้งแต่วันที่คุณเปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ไปอีก6เดือนเนี่ยข่าวดีฟ้าประทานโชคดีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณมีอะไรบ้างและคลิปก็เป็นการทำนายที่แบบว่าไม่ได้ จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะอยากให้พวกท่านเข้ามาฟังเนี่ยก็คือรับพลังงานบวกแล้วก็เป็น guideline ดีให้กับชีวิตแต่สำหรับใครที่แบบคำทำนายมันออกมาตรงเนี่ยตรงเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคำพยากรณ์นี้ตรงแล้วก็ถือว่าคุณโชคดีได้ดูดวงส่วนตัวฟรีกันไปนะคะโอเคมา let's get started let's get started Let's get started แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหมอบิวหยิบไพ่ที่หล่นแป๊บหนึ่งนะคะ หล่นไป2ใบ ต้อง ตะกี้หล่นไป2ใบต้องเอามาเติมนะไม่ได้เลยมันมีอยู่100ใบก็ต้องครบมา ข่าวดีฟ้าประทานที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ภายใน6เดือนนี้มีอะไรบ้างค่ะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สปิริตกายนะคะช่วยบอกหน่อยช่วยนำทางหน่อยค่ะ โอเคนะใบแรกได้ออกมาเป็นใบแดง ใบแดงเรื่องอะไรก็ต้องดูไพ่โอ้ ว้าวไพ่นางฟ้านะ ไพ่นางฟ้าปรากฏอยู่ตรงนี้ โอ้ไพ่เงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะปรากฏอยู่ตรงนี้ โอ้ไพ่เกี่ยวกับความรักความสมหวังเหมือนกันมั่นหมาย หรือว่าได้มีโอกาสซื้อทองอะไรก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ไพ่ผู้หญิงแต่งตัวสวยๆนะคะ ขออีกใบใบสุดท้ายนะคะขออีกใบใบสุดท้าย โอ้นะคะโอเคนะ เอาละที่กำลังอึดอัดลำบากใจเรื่องอะไรอยู่นั้นสามารถที่จะคลี่คลายนะคะเรื่องความลำบากใจเรื่องอะไรที่มันแบบว่าพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำไอ้ความขัดข้องหมองใจหรือว่าการเก็บอะไรเอาไว้เก็บแล้วพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องเนี้ยน่าจะ คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นหรือคุณสามารถหาทางออกกับมันได้นะคะอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตคุณคุณสามารถ stop ได้นะคะ ฟ้าก็ช่วย stop คุณคุณก็ stop ตัวเองอันนี้คือเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไพ่นางฟ้าเนี่ย Angel นะคะ Angel ที่อยู่ตรงนั้นข้างบนด้วยก็เป็น Angel นะคะเหล่านางฟ้าที่นอนดูพวกเราอยู่เนี่ยก็เป็นสักขีพยานนะคะสำหรับการคำทำนายในวันนี้ก็บอกว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่อึดอัดลำบากใจอยู่บางเรื่องบางราวที่คุณพูดไม่ได้ต้องเก็บมาคิดก็มีทางออกที่ดีขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็นภัยร้ายสำหรับชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็น อุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นคนไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เป็น red flag หรือธงแดงเรื่องอะไรที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัวหรือว่าไม่ดีเนี่ย ที่ไม่ควรเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ก็ไม่ได้รับไม่ได้การเข้ามาเพราะว่าหนึ่งคือนางฟ้าช่วยเปิดทางให้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดูแลไม่ให้สิ่งที่เป็นโพยภัยเพศภัยหรือคนที่ไม่ดีเนี่ยมาทำร้ายอะไรคุณได้นะคะตัวคุณเองคุณก็ฉลาดขึ้นนะมีความแยกแยะออกนะคะเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะจะดูเหมือนเขาเนี่ยเอาจริงๆจะดูเหมือนเขา innocent เหรอจริงๆหมอวิวว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเปรียบเสมือนตัวคุณที่ใบหน้าของคุณเนี่ยยิ้มคนอื่นอาจจะประเมินค่าคุณว่าเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกแต่จริงๆคุณมีดีอยู่ข้างในนั้น ซ่อนความมี EQ สูง IQ สูงซ่อนความ ใช้ความคิดไตร่ตรองกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะถึงแม้หน้าจะยิ้มแต่คุณแยกออกนะคะน่าจะยิ้มไปก่อนแต่คุณรู้ว่าอะไรอะไรดีไม่ดีใครดีไม่ดีนะคะก็แปลว่าเห็นเราสวยๆอย่างนี้แต่เราก็ฉลาดด้วยนะ นะคะส่วนใครที่เข้ามาดูถ้าเป็นเพศชายก็เห็นเราหล่อๆอย่างนี้แต่เราก็ฉลาดด้วยนะประมาณนี้ค่ะจะประเมินค่าเราต่ำประเมินศักยภาพเราต่ำไม่ได้นะประมาณนี้ค่ะต่อไปนะคะพูดเรื่องของโชคดีฟ้าประทานอีกอย่างหนึ่งคือข่าวดีในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักก็ใช่นะคะพัฒนาการที่ดีในเรื่องของกับความรักก็ใช่นะคะเรื่องของเงินทองเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นพิเศษถามว่าได้มาจากตรงไหนบ้างแล้วก็บอกว่า เงินเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์โชคลาภนะคะเพราะว่ามีไพ่นางฟ้าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอยู่ตรงนี้หรือคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอาวุโสกว่านะคะเช่น สมมติว่าคุณไปยื่นกู้ธนาคารคนเราเนี่ยยื่นกู้ธนาคารเพราะเหตุผลความจำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหมคะมันก็มีโอกาสที่จะได้และก็ไม่ได้แต่ในกรณีเนี่ยเขาบอกว่าคุณกู้ผ่านกู้ได้นะคะไม่เฟลไม่ผิดหวังแล้วก็คนที่ทำสัญญากับคุณหรือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือคนที่มอบเงินให้อาจจะเป็นผู้ที่มีอาวุโสกว่าเรานะคะมีคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่าเราในอีกแง่มุมหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวก็อาจจะเป็นพ่อแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอาญาติญาติสนิทมิตรสหายแบ่งเงินแบ่งทองให้คุณหรือให้คุณด้วยเสน่หาหรือให้เพราะเหตุอะไรก็ได้ให้เพราะคุณขอยืมก็ได้แต่ก่อนเนี่ยยืมแล้วไม่ค่อยได้ช่วงนี้เนี่ยยืมแล้วก็ทำไมอนุมัติให้เรานะคะใจดีนะคะให้เรายืมได้โดยไม่บ่นมากได้โดยไม่ต้องสอนอะไรมากค่ะได้กันง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก Obsidian เธอทั้งหลายนั้นมองเห็นว่าข่าวดีฟ้าประทานมีหนึ่งความอึดอัดลำบากใจจะได้รับการแก้ปัญหาเทพจะดูแลให้นะคะเพศโพยภัยทั้งหลายหรือคนไม่ดีทั้งหลายที่จะเข้ามาทำลายชีวิตคุณตรงนี้ไม่มีได้รับการดูแลนะคะได้เงินได้ทองนะคะได้โชคลาภก็ได้นะคะแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าตรงนี้คือได้ข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับความรักใช่ไหมตะกี้หมอวิวพูดนะคะหรือคุณมีโอกาสที่จะซื้อพวกทองเก็บไว้ไหมล่ะก็ได้นะไม่แน่นะคุณได้เงินไปซื้อทองได้เงินไปซื้อแหวนได้เงินไปซื้อเครื่องประดับได้เงินใช้จ่ายตามอำเภอใจก็เป็นไปได้นะคะแต่หมอวิวคิดว่าในช่วงนี้ถ้าเราได้เงินอ่ะเราควรจะซื้อแต่เป็นสิ่งที่มันเป็นมีมูลค่าได้นะเช่นเพชรทองหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ดีกว่านะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปในเรื่องที่แบบว่าทีหลังเวลาเราเดือดร้อนเราเอามาดูแลตัวเองได้นะแบบนี้ดีกว่านะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นไพ่ที่ขึ้นมาซึ่งหมอวิวคิดว่าคุณอาจจะ โชคดีฟ้าประทานคือคุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์ขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือก Obsidian โอเคค่ะและสำหรับใครที่คำพยากรณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะค่อยแวะมาคอมเมนต์นะคะใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเธอโชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเธอกองที่3หรือเธอที่ตัดสินใจเลือกฟังคำทำนายเพราะว่าชอบพี่หิน Red Jasper นะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น Pick a Stone ในหัวข้อที่ว่าโชคดีฟ้าประทานข่าวดีฟ้าประทานที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน6เดือนนี้ จะมีอะไรบ้างคำทำนายนะคะไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งอยากให้เพื่อท่านเข้ามาฟังเพื่อรับพลังงานบวกแล้วก็ฟัง guideline นะคะแต่ถ้าหากว่าคำพยากรณ์นี้มันเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับท่านใดก็ถือว่าเราได้ดูดวงส่วนตัวฟรีกันไปเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เราไม่ได้ใช้ไพ่ยิปซีแต่เราใช้ไพ่ภาพพยากรณ์ชุดทำดีสมหวังของอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะเป็นไพ่ภาพพยากรณ์ที่ชุดนี้มีอยู่ทั้งหมด100ใบโอเคสำหรับชาว Red Jasper เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Let's get started Let's get started ครูครูบาอาจารย์ วิญญาณนำทางสปิริตกายพลังงานดีของจักรวาล เหล่าเทวทูตนางฟ้า มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆที่เลือกหิน Red Jasper ไหมคะ เรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดกับเขาบ้างคะ โอเค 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 ขอใบนี้ละกันใบนี้เป็นใบที่ต้องตาต้องใจมาก ยังไงก็ต้องหยิบให้ได้ ไพ่คนของคนทำสมาธิ ไพ่ของคนสงบนิ่ง นะคะ ตามมาด้วย โอ้ ไพ่ของคนได้เงินได้ทอง ไพ่ของคนโชคดีในเรื่องของการเงิน ว้าว ไพ่ของคนที่ ได้แต่งงานเหรอ โชคดีในเรื่องความรักเหรอ นะคะ โชคดีฟ้าประทานข่าวดีฟ้าประทานที่จะเกิดขึ้นกับชาว Red Jasper นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลดน้ำหนักแล้วล่ะ โอ้ เข้าคอร์สเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเปล่าเนี่ย นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายโอ้นะคะโอเคมาดูกันนะคะสำหรับข่าวดีโชคดีฟ้าประทานที่จะเกิดขึ้นกับคุณชาว Red Jasper แน่นอนนะเด่นๆเนี่ยคือเรื่องของโชคลาภหรือการเงินที่ดีขึ้นนะคะคุณจะมีโอกาสได้เงินนะคะ คำทำนายก็คือว่าถ้ายื่นกู้มีโอกาสกู้ผ่านหรือไม่ก็คือได้รับเงินเสน่หาจากคนในครอบครัวจากผู้มีอาวุโสคุณวุฒิสูงกว่า โชคดีฟ้าประทานสำหรับบางคนคือพบความสงบสุขของชีวิตจากที่แบบวุ่นวายใจอยู่เจอเรื่องการงานที่เหน็ดเหนื่อยมันวุ่นวายไปหมดเหนื่อยกายเหนื่อยใจใน6เดือนนี้ก็จะพบหนทางแสงสว่างทางปัญญาหนทางแสงสว่างของความสงบสุขที่สามารถจะ ทำสมาธิแล้วมีความสุขทำสมาธิแล้วสามารถที่จะ จิตสมาธิของคุณในขณะที่คุณทำสมาธิช่วยให้คุณได้รับคำตอบจากจักรวาลคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ากับปัญหาชีวิตของคุณจะแก้ปัญหาได้อย่างไรดีได้รับคำตอบไกด์ไลน์ที่แก้ปัญหาได้ถูกทาง ได้รับนิมิตนะคะได้รับสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในนิมิตขณะจิตสมาธินะคะได้เห็นแสงสว่างได้เห็นกับซอสของคุณได้สัมผัสซอสได้สัมผัสพลังงานทาง spiritual source ของคุณนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระผู้สร้างมันเกิดความยิ่งใหญ่อยู่ในพลังงานภายในร่างกายของคุณนี่เป็นข่าวดีมากสำหรับเรื่องของ spiritual level หรือเรื่องของจิตวิญญาณในการพบความสงบสุขแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังวังชาในเรื่องของจิตสมาธิได้นะคะในเรื่องของ material เงินทององค์ประกอบภายนอกนะคะก็เรียกว่าเงินดีขึ้นนะคะบางคนมีทรายค่ะที่จะโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับข่าวดีความรักนะคะพัฒนาการที่สุขสมหวังในเรื่องของความรักความรักสุขงอมมีโอกาสตกลงมั่นหมายแต่งงานกันมีโอกาสตกลงปลงใจที่จะเป็นแฟนกันนะคะข่าวดีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดก็คือคุณมีโอกาสลดน้ำหนักได้ค่ะจากที่คุณไม่สามารถลดน้ำหนักได้คุณก็สามารถทำมันได้จากการที่คุณกิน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 เยอะแยะมากมายก่ายกองคุณก็สามารถควบคุมสิ่งตรงนี้ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือใครที่เข้าคอร์สลดน้ำหนักหรือสนใจการ diet การกินคีโตนะคะก็สามารถที่จะแบบว่าทำสิ่งนี้ให้ปรากฏขึ้นกับคุณจริงๆนะคะคุณทำได้คุณผอมลงก็มีคนชมคุณนะคะสวยขึ้นหล่อขึ้นอันนี้ก็เป็นข่าวดีของคุณนะเดินไปไหนคนชมว่าอุ้ยช่วงนี้ผอมลงนะดูฟิตขึ้นอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเขาชมคุณคุณก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะโชคดีฟ้าประทานทั้งนั้นคนมาชมเราเราก็ถือว่าเป็นโชคดีฟ้าประทานเหมือนกันดีกว่าเขาด่าดีกว่าเขาว่านะคะและสำหรับบางคนค่ะก็ได้เงินได้ทองนะคะไปซื้อของมีมูลค่าค่ะแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้คือแหวนทองค่ะแสดงว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเหลือเฟือถึงขนาดไปซื้อของที่เป็นเครื่องประดับมีมูลค่าแพงก็ได้ หรือนะคะยื่นกู้ไว้ที่ไหนจากเสี่ยงว่าจะผ่านไม่ผ่านอันนี้ก็คือผ่านนะคะเงินที่แบบฟ้าประทานให้มาเลยข่าวดีนี้เอาเงินไปใช้นะคะเงินใช้คล่องตัวขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ที่การเงินของคุณติดติดขัดขัดหลังจากเปิดคลิปวิดีโอนี้คุณก็สามารถที่จะมีความคล่องตัวทางด้านการเงินนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานที่มันแบบว่า เหนื่อยใจเหนื่อยกายเจองานยากๆเจอบททดสอบยากๆโชคดีฟ้าประทานคือคุณสามารถผ่านสิ่งเหล่านี้ไปและได้รับคำชมเชยว่าโอ้โหงานยากก็ผ่านได้ งานใช้สมองก็ผ่านได้งานใช้แรงงานหนักก็ผ่านได้คือหนักเอาเบาสู้นะคะรับรองเลยว่าความทุ่มเทเรื่องของเอาใจใส่ในเรื่องของการงานจะได้รับผลเขาเรียกว่าได้รับผลเป็นคำชมได้รับผลการขึ้นเงินเดือนหรือได้รับคอมมิชชั่นที่ดีนะคะอันนี้คือโชคดีข่าวดีฟ้าประทานทั้งนั้นเลยเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวเพื่อนๆที่เลือก Red Jasper โอเคและสำหรับใครที่คำทำนายนี้ตรงเกิดขึ้นกับคุณจริงๆก็แวะมาคอมเมนต์ให้ช่องของหมอบิวด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้รับความโชคดีรับพลังงานบวกเหล่านี้ไปเต็มๆนะสาธุสาธุสาธุค่ะ